ถ้าจัดจดทะเบียนปุ๊บ ผู้ชายก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่า ก่อนหน้านี้ ก็เป็นของเขาแล้วก็ของลูก แต่หลังจากเนี้ย ก็ หาด้วยกัน เขาประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่าหาด้วยกันเพราะฉะนั้น เขาจะย้ายออกไหม30ไม่ย้ายออกคนอยู่ก็มีปัญหานะคะ ไม่ย้ายออกคนอยู่อ่ะจะมีปัญหาถูกปะห้ามบินหนีนะแม่ตอนไหน โอ้วันนี้ไม่มีเดือดค่ะไม่อ่านคอมเมนต์ไม่เดือดอยู่แล้ว คือแม่ไลฟ์ต้องห้ามดูคอมเมนต์ถ้าดูคอมเมนต์แล้วแบบ แม่ออยสีไลฟ์มันมากหนูมาดูแม่ คือแม่ยังเชิญออยสีขึ้นไม่ได้เพราะเป็นช่องใหม่ ช่องใหม่ยังเชิญใครขึ้นไม่ได้ รีแพร์หรอแจกวันไหนประกาศวันไหนคือตอนนี้คนยังเล่นน้อยอยู่เลย คุณศรุตควรฟ้องเอาสมบัติมาให้ลูก ถ้าประกาศว่าท้องเมื่อไหร่ ถ้าประกาศว่าจดทะเบียนเมื่อไหร่แม่ว่าคุณศรุตมีฟ้อง เพราะว่าวันพฤหัสศุกร์เนี่ย พ่อใหญ่โน้ตโทรตามแม่นิกกี้เข้าขอนแก่นอีกแล้วนะ พ่อใหญ่โน้ตโทรหานิกกี้แบบแม่มาเลยมาหาฉันฉันก็เลยบอกว่าอะไรอีกเนี่ยฉันอยู่กรุงเทพเนี่ยให้บินขอนแก่นอีกแล้ว คืองงอ่ะ มันท้องจริงเหรอนั่นสิ ไม่แน่นะ แม่ย้ายไปอยู่ขอนแก่น ไม่ย้ายค่ะกรุงเทพมีงานทำไง แม่วันนี้ไลฟ์หน้าสิวดูแปลกๆวันนี้ไลฟ์หน้ามีสิวแปลกๆแม่มีสิวเหรอ แม่มีสิวเหรอคะ หรือว่ายังไง ไม่มีสิวเหรอ ใครมีสิว อ๋อคนนั้นน่าจะสร้างข่าวมาเรื่อยกลัวแสงหมดอ๋อ คือเขา หา engagement จากข่าวไหมอ่ะ มันก็จะมีคนที่ พร้อมเชื่อเขา นั่นแหละมันจะมีคนที่พร้อมเชื่อเขาไปดูเพจเพื่อนรักเขาโทรคุยกันไม่ได้ท้อง ปกติถ้าเขาไม่ท้องอ่ะเขา ต้อง ปฏิเสธเองแต่นี่เขาไม่ปฏิเสธอ่ะ แม่ ยังเชื่อเสี่ยมกับเชื่อเลดี้อยู่ไม่รู้สิเพราะสไตล์นางเป็นคน fierce ถ้าไม่ใช่นางจะฟาดแล้วแต่วันนี้นางแบ่งรับแบ่งสู้ นางแบ่งรับแบ่งสู้แม่ก็เลยแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แบ่งรับแบ่งสู้ส่วนที่ดินน่ะทุกคนแบบกังวลใช่ไหม ตอนนี้มันยังไม่ครบกำหนดไงที่คุณศรุตให้ย้ายออกอ่ะมันอีกหลายวันเนาะอีกหลายวันเพราะฉะนั้นเขาก็ อาจจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไงอีกหลายวัน นั่นแหละเพื่อที่แบบ ออก ได้อยู่ไงแต่ถ้าหลังครบกำหนดแล้วเขายังอยู่ แม่ว่ามีประเด็นแน่ๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่โทรหา ที่รักก่อน เดี๋ยวโทรหาเขาก่อน
เกิดวันนี้ ท่านจงปรีดีและชีวิตเฟื่องฟู
ไปทานข้าวค่ะ
จงมีโชคดี Happy Birthday to you
ไปทานข้าว
ชื่นชูฤทัย ท่านเกิดวันนี้ ท่านจงปรีดีและชีวิตเฟื่องฟู จงมีโชคดี Happy Birthday to you ชื่นชูฤทัย
แป๊บนึงนะคะ
ท่านเกิดวันนี้ ท่านจงปรีดีและชีวิตเฟื่องฟู จงมีโชคดี Happy Birthday to you
ทานดึกจังเลย
ชื่ ชูฤทัย ท่านเกิดวันนี้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องที่ดินแป๊บหนึ่ง เรื่องที่ดินเนี่ย คนเนี่ยถามมาหลายรอบแล้ว ถามมาหลายรอบแล้วแม่ก็ตอบหลายรอบเรื่องที่ดินแม่พูดเสมอว่าที่ดินฉบับนั้นน่ะ ตอนผู้ซื้อผู้ขายน่ะ ในโฉนดนะคะในโฉนดอ่ะเหมือนเป็นแค่ที่ดิน ไม่มีสิ่งปลูกสร้างทีเนี้ยทำไมที่ดินไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินบ้านหลังนั้นนะคะเหมือนเราจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเปล่า ที่ดินเปล่าทีเนี้ยตอนที่ไปปลูกบ้านน่ะไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้าง อาจจะอยู่นอกเขตเทศบาลอาจจะอยู่นอกเขตก็เลยไม่ได้ขออนุญาตปลูกสร้างเนาะทีนี้พอไม่ได้ขออนุญาตปลูกสร้างที่ดินฉบับนั้นผืนนั้นน่ะ ก็จะไม่มีระบุว่ามีทรัพย์สินอื่นๆมีบ้านมีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ระบุณตอนนั้นนะคะณตอนนั้นแต่ตอนหลังแม่ไม่รู้ณตอนที่ซื้อนะคะ แล้วเสร็จ ด้วยที่ผู้ซื้ออ่ะก็ไม่ทีเนี้ยถ้าอยากได้ที่ดิน ให้ที่ดินเป็นเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วน เจ้าของที่ก็คือผู้ขายเนี่ยก็ต้องทำเรื่องนะคะให้ที่ดินมาประเมินที่ดินพร้อมทรัพย์สิน ทีเนี้ยถามว่า เจ้าของที่อ่ะได้ทำถูกต้องหรือไม่แต่ถ้าเจ้าของที่ ไม่ได้มาให้ที่ดินประเมินก็เท่ากับที่ดินฉบับนั้นก็เป็นที่ดินเปล่าแต่ถามว่า เป็นการจดแจ้งไม่ครบหรือเท็จไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าจดแจ้งไม่ครบ เหมือนที่ดินบ้านแม่เหมือนกันทุกวันนี้ที่ดินบ้านแม่เนี่ยก็เป็นที่ดินเปล่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ เพราะแม่ก็ไม่ได้ให้ที่ดินไม่ได้ให้อะไรมาประเมินทรัพย์สินอะไรเลย ไม่ได้ให้มาประเมินไม่ได้ให้มารังวัดอะไร เลยเพราะฉะนั้นที่ดินของแม่ที่แม่อยู่อ่ะ15 16 17 18 ปีแล้วอ่ะ จะ20 ปีแล้วอ่ะก็เป็นที่ดินเปล่าเหมือนกันไม่มีสิ่งปลูกสร้างทั้งที่มันมีทั้งบ้านแล้วก็มีทั้งโรงงานอันเนี้ยเรายกตัวอย่างเนาะ ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวเขาขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่า ในไลฟ์สดของเขาเขาบอกว่าเขาขายที่ดินน่ะ14 ไร่14 ไร่5 ล้านพร้อมบ้านและที่ดินคือบ้านหลังสีส้มๆที่ดินน่ะมันมีทั้งหมด14 ไร่แต่ในโฉนดใบหนึ่งอ่ะมันแม่เห็น8 ไร่ โฉนดที่เห็นซื้อขายนะเพราะว่าเป็นสัญญาการซื้อขายถูกต้องนะคะไม่มีสลักหลังโฉนดอื่นๆใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นสัญญาซื้อขายปกติ มาประเมินได้นี่คะ ตอนที่เขาซื้อขายกันเขาไม่ได้ประเมินไงตอนที่เขาซื้อขายกันตอนนั้นเขาไม่ได้ประเมินไงก็เหมือนเขาคุยกันอาจจะไม่ได้ไปประเมินพอไม่ได้ประเมินก็เท่ากับว่าทรัพย์สิน บ้านและที่ดินก็ตกเป็นของผู้ซื้อ ประมาณนั้นนะคะ ก็ตกเป็นของผู้ซื้อเพราะฉะนั้นผู้ขายจะมาบอกว่าเฮ้ยฉันขายแต่ที่ดินไม่ได้ขายบ้าน เดี๋ยวนะถ้าตอนนั้นน่ะและตอนนั้นคุณพูดคุณตกลงว่ายังไง แต่ในคลิปน่ะคุณบอกว่าขายบ้านพร้อมที่ดินคุณไม่ได้พูดว่าขายที่ดินเปล่าๆนะคุณบอกว่าขายบ้านพร้อมที่ดินเพราะฉะนั้นน่ะหลักฐานน่ะมันก็จะอยู่ในคลิปคุณส่วนที่บอกคุณบอกว่าเอ้ยที่ดินน่ะ มันเป็นอะไรนะนิติกรรมอำพราง โฉนดที่เราเห็นนะคะมันไม่ใช่นิติกรรมอำพรางนะคะ โฉนดที่เราเห็นที่เอกสารที่แม่เห็นน่ะมันเป็นสัญญาซื้อขายถูกต้องมีการสอบผู้ซื้อมีการสอบผู้ขายมีการเสียค่าโอนมีการเสียค่าธรรมเนียมปกตินะคะแล้วก็มีการเสียภาษีถูกต้องเพราะฉะนั้นณตอนนั้นที่ทำการซื้อขายทรัพย์สินชิ้นนี้มันถูกต้องชอบด้วยกฎหมาย ประมาณนี้ค่ะ มันถูกต้องชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นนิติกรรมการโอนซื้อขายที่ดินฉบับนี้สมบูรณ์ด้วยชอบด้วยกฎหมายเรียบร้อยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้สอบมีเจ้าหน้าที่ที่ทำการโอนให้อ่ะในเอกสารอ่ะสองท่านก็คือมีพยานเป็นเจ้าหน้าที่สองท่านในนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบัวตมจะมาบอกว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ถ้าบัวตมมาบิดพลิ้วตอนนี้ นะคะเท่ากับว่าตอนนั้นบัวตมเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จด ข้อมูลเท็จไปนะคะบัวตมจะโดนดำเนินคดีเองคุณสรุตไม่โดนนะคะเพราะบัวตมเป็นคนขายที่คุณสรุตเป็นผู้ซื้อ ตอนจดแจ้งเนี่ยคือผู้ขายเนี่ยเป็นคนแจ้งจดแจ้งว่าแจ้งว่าซื้อขายอย่างไร ประมาณนี้ละค่ะ แม่แต่งหน้าไปไหนแม่แต่งไปกินข้าวค่ะที่เขาบอกว่าอุ้ยเขามีสิทธิ์ในทรัพย์สินการไปติดป้ายคุณจะติดป้ายกี่ร้อยแผ่น เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะอะไรเพราะศาลไม่ได้เป็นคนสั่งให้ติดคุณไปติดเองถ้าศาลไปติดอ่ะศาลจะเป็นคนไปติดไม่ใช่คุณไปติดและอย่างหนึ่งคดีของคุณน่ะเพิ่ง ไปส่งฟ้องเองต่อให้คุณส่งฟ้องอะไร มันก็ไม่เป็นผลอยู่แล้วเพราะว่าเอกสารทางราชการในโฉนดมันเป็นชื่อของคุณสรุต เขาสามารถซื้อขายได้มันไม่มีการอายัดโฉนดไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น แดงแล้วค่ะแม่ <laughs> เออ เข้าใจไหม มันไม่มีแบบนิติกรรมอำพรางแบบที่เขาพูดหรอกเพราะว่าชื่อในโฉนดเป็นของคุณศรุตอยู่แล้ว พอชื่อในคุณในโฉนดเป็นของศรุตน่ะคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ไง นั่นแหละ ถ้าคุณจะมาบอกว่าเฮ้ย ฉันฝากไว้ก่อน แต่ในเอกสารมันไม่ได้เขียนว่าฝากไงเอกสารมันเป็นการซื้อขายระบุยอดเงินชัดเจนระบุแบบ ทุกอย่างชัดเจนมีลายทรงลายเซ็นถูกต้องเพราะฉะนั้น อันนี้จบอะ แดงมากแม่พอแล้ว สวยยัง สวยยัง ในแอปมันแดงค่ะแต่ตัวจริงไม่ได้แดงขนาดนั้น ในแอปมันแดงมันแดง มันฟิลเตอร์ มีฟิลเตอร์ด้วยไงมันก็แดงแดงแต่ตัวจริงไม่ได้แดงเบอร์นั้น แป๊บหนึ่งนะคะเมาส์ต่อ ทีนี้พอเสร็จ แม่สวย นะทีนี้พอที่เขาจะมาบอกว่า เฮ้ยทรัพย์สินเนี่ย ฉันไม่ได้แบบให้เธอนะ แต่คลิปเนี่ยจะมาบอกว่าเอ้ยตอนนั้นฉันทำคอนเทนต์ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำคอนเทนต์ แล้วคุณเป็นคนพูดเองทุกอย่างเท่ากับคุณนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะอะไรเพราะสัญญาซื้อขาย มันมีการซื้อขายจริงๆมันมีการจดกับ ที่ดินจริงๆว่ามีการซื้อการขาย ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ซื้อขายมันเป็นนิติกรรมอำพราง คุณนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยเป็นการค้าข่าวเป็นการขายข่าว อันเนี้ยผิดเลย13750 ท้องจริงไหม ไม่แน่ ไม่แน่ อาจเป็นการ แม่เขาพูดว่าแป๊บหนึ่งนะ เขาประกาศว่า ท้อง เวียนอาจจะฟ้อง แม่พูดว่าถ้าเขาประกาศว่าท้อง หรือจดทะเบียนเขาจะฟ้อง ใครเป็นคนประกาศคะ ใครประกาศคะ ใครประกาศอ่ะ ใครประกาศ อยากให้ แม่กับบอสโน้ตไปกับบิ๊กวันที่30แม่ไปไม่ได้แม่มีคดีที่ ศาลอาญารัชดานะคะ แม่มีคดีที่ศาลอาญารัชดาแม่ไป ดำเนินคดีอินฟูคนหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบ ไม่ได้ เจ้าของที่ดินเขาเป็นใครสิทธิ์ในที่ดินและปลูกสร้างมากกว่ากัน อันนี้รู้สึกว่าถามโง่ๆแล้วนะคะ อันนี้ ได้เรียนหนังสือมาไหมคะ รู้สึกว่าคุณสอนเนี่ยจะถามคำถามที่โง่จังเลยอะ ลูกศรเนี่ยเจ้าของดินกับเจ้าของบ้านใครมีสิทธิ์ในสิ่งปลูกสร้างมากกว่ากัน ถามโง่นะเนี่ย ถามโง่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปถามใครนะอายเขา อายอย่าไปถามคนอื่นแบบเนี้ยโง่ พูดเลยโง่เนี่ยไม่อยากด่าว่าโง่แต่แบบโง่จริงทำแบบเนี้ยโง่ คือแม่อธิบายหลายรอบแล้วนะคะว่า อย่างเจ้าบ้านเนี่ยแม่ เจ้าบ้านเก่าอ่ะของแม่เนี่ยที่ดินตรงนั้นอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ เจ้าบ้านคือคุณพ่อของแม่เนาะ คุณพ่อของแม่เป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้าน และจดตรงนั้นทีเนี้ยตอนเนี้ยคุณพ่อแม่เนี่ย ด้วยความที่คุณพ่อโอนที่ดินมาให้แม่แล้ว เนาะโอนแบบมาหลายปีแล้วเป็นสิบ สิบปีแล้ว เหตุที่พี่น้องไม่คัดค้านการโอนเพราะว่าแม่ไปใช้หนี้ปิดหนี้ให้คุณพ่อพี่น้องรู้หมด คุณพ่อก็โอนให้แม่โอนแบบติดเงื่อนไขประมาณว่ายกให้เพราะแม่ใช้หนี้ให้พ่อ ประมาณนี้ แล้วถามว่าคุณพ่อแม่มีสิทธิ์ในที่ดินฉบับนี้ไหมไม่มีเพราะอะไรเพราะหลังโฉนดเป็นชื่อแม่เรียบร้อย นี่แหละ เป็นติ่งฝั่งนู้นเหรอ เสพข่าวก็ต้องมีสตินิดนึงเนาะเพราะว่านี่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายอะ ไปแบบหลายรอบแล้ว อย่าไปฟังอีฝนเผากีมากเนาะจะโจมตีเรื่องนิกกี้ขอโทษนะเรื่องนิกกี้ไม่มีโทษอะไรนะคะของนิกกี้ทุกอย่างเคลียร์จบราบรื่นนะคะและดิฉันไม่เคยโดนดำเนินคดี ตบทรัพย์แบบที่คนอื่นบิดเบือนนะคะคนที่บิดเบือนดิฉันไล่ฟ้องหมดนะคะ เนาะส่วนลูกดิฉันพูดอยู่แล้วว่าถ้าดิฉันสู้ดิฉันก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าหลายอันที่ออกข่าวเนี่ยคือบิดเบือนแต่อีเผากีเนี่ยจำคุกไม่รอลงอาญา นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมึงอ่ะศาลพิพากษาจำคุกส่วนกูไม่มีการพิพากษาใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น อย่าจ้า30จะย้ายไหม แม่ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะว่าเขาจะย้ายหรือเปล่าถ้าไม่ย้ายก็โดนอ่ะ ถ้าสมมติว่าครบกำหนดให้ย้ายแต่ไม่ย้ายก็จะโดนบุกรุกทันทีค่ะเขาสามารถไปแจ้งตำรวจและตำรวจ สามารถ ให้ออกได้ค่ะ เนาะ ล่าสุดคลิปทำแหวนเพชร2 กะรัต เส้นทางการเงินไม่ผ่านจ้า เป็นหนี้หรือเปล่าและไปไม่ได้ ไปเกาหลีไม่ผ่าน ปักภาคน่ะ ใช่ไหม2 กะรัตแล้วแต่สภาพเพชรค่ะ แล้วแต่สภาพเพชร ถ้าสภาพเพชรแบบดีๆน้ำดีๆก็อาจจะแพงหน่อยแบรนด์ดีๆแต่ถ้าแบรนด์ปกติไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เคยซื้อเพชรของ Beauty Gem สมัยนู้น ต่างหู โอ้โหซื้อแพงมากแต่ขายไม่ได้ราคาเลย ขายไม่ได้ราคาเลย ส่วน ที่แม่เคยซื้ออีกอันนึงคือของ Tiffany ใครรู้จัก Tiffany & Co มั่ง Tiffany & Co นั่นแหละอันนั้นคือเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ high-end นะคะ Tiffany & Co เป็นพวกแบบ คนที่แบบอันเนี้ย พวก Tiffany & Co พวก Bulgari พวกแบบ เห็นไหมที่ดาราเขาใช้กันอะเห็นไหม นั่นแหละอันนั้นแพง Bulgari อะแพงของใหม่ดาวิกา อะไรเงี้ยแล้วก็ของ หลายอัน รถ BM รถ BM ต้องซื้อให้พ่อบักภาคด้วยเหรอใช่ รถ BM ต้องซื้อให้พ่อบักภาคค่ะพ่อบักภาคอยากได้แต่ว่า อีบัวตมเนี่ย มันแบบ กู้เยอะ น่าจะกู้ไม่ได้บักภาคก็เครดิตไม่ดี บักภาคก็เครดิตไม่ดีแล้วก็ เคยมีหนี้เคยโกงหนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะอีบัวตมก็อันนี้ติดหนี้เยอะก็ต้องรอจนกว่าที่แบบจะซื้อเงินสดได้ประมาณนี้แหละ ขอให้พ่อมันใช่ ขอให้พ่อมัน แป๊บหนึ่งนะคะ บางคนบอกว่าทำไมคุณศรุตเงียบจังเลยไม่ออกมาพูดอะไรเขาไม่พูดหรอกค่ะเพราะทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนกฎหมายแล้ว เก็ตปะทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนกฎหมายไปแล้วเขาก็แจ้งอย่างนี้เขาแค่รอเวลาให้ถึงกำหนดเวลาของเขาพอครบกำหนดเวลาของเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ย ก็จะจัดการตามกรอบกฎหมายเอง จริงๆเราอยากให้เขาประกาศเลยนะคะว่าท้องเอาตรงๆ จริงอยากให้ประกาศเลยค่ะว่าท้องเพราะอะไรรู้ป่ะ อยากให้คุณศรุตแบบลุกขึ้นแบบมาเรียกร้อง ลูกตัวเองอะ่ะเพราะตอนนี้สภาพธุรกิจสภาพอะไรของคุณศรุตเนี่ยพร้อมกว่า สวยหรือยัง สรรพากรต้องตรวจสอบแล้วเดี๋ยวอ่านให้ฟัง นะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังวันนี้ได้เอกสารชุดหนึ่งมานะคะของห้างหุ้นส่วนจำกัดเกี่ยวกับการไลฟ์นะคะ ปี 63 ถึง 67 ขอตั้งชื่อว่าซิดนีย์ไลฟ์แล้วกันเนาะ ซิดนีย์ไลฟ์ ปี 64นะคะมีการส่งรายได้ นะคะ27 ล้านนะคะรายได้27 ล้าน แล้วก็ปี 65มีการส่งรายได้32 ล้าน ปี 66มีการส่งรายได้12 ล้านและปี 67มีการส่งรายได้11 ล้านบวกลบคูณหารหลังจากลบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ มันก็เหลือไม่เยอะ อะคือกำไรอะ แต่แปลกว่าอีบัวตมสามารถซื้อรถซื้อวงซื้อบ้านซื้อทุกอย่างได้หมดเป็นเงินสดงงไหม ทุกอย่างเป็นเงินสดได้หมด นั่นแหละก็เลยแบบ เท่าที่ดูงบการเงินแล้วมันไม่สัมพงไงทีเนี้ยมันมีการ ใช้งบการเงินอะ ไปบัญชีใครบ้าง ถ้าสรรพากรตรวจสอบดีๆแม่ว่าแม่งบันเทิงอะงานเนี้ย ถึงแล้วเหรอคะ58หรือ60ก็ได้ ก็เลี้ยวซ้ายไง เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานั้นน่ะเลี้ยวขวาไหมอ่ะ มาไม่ถูกเหรอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะทุกคน วันนี้ต้องให้แม่นิกกี้ไปมีความสุขบ้างนะคะวันนี้ ดิฉันไม่อยู่กับคุณถึงตีหนึ่งเที่ยงคืนนะคะ เนี่ย เกลียดมากเลยนะคะพูดหลายรอบแล้วคนที่มาดูไลฟ์นิกกี้ทุกคน ละครเรื่องนี้กูพูดแล้วว่าคุณสลุด บัวตม นะคะบักภาค อีอูดใครพิมพ์ชื่ออื่นนะคะกูแม่งบล็อกทิ้งหมดไม่ต้องดูไลฟ์กูอีกนะคะพูดแล้วนะแบบมึงแบบบล็อกค่ะไม่ให้ดูแล้วค่ะบล็อก คือแบบพูดเป็นแบบเป็นพันครั้งและ บอกว่าเนี่ยในไลฟ์ล่ะอย่าพิมพ์ชื่ออื่นเนาะ ก็ยังขยันพิมพ์ชื่อนั้นชื่อนั้นอ่ะ เมาแล้วมาไลฟ์ใหม่ค่ะแม่ใช่ บล็อกแม่งเลยค่ะพูดแล้วหลายรอบแล้วนะว่าแบบ ไม่ต้องพิมพ์ชื่ออื่นนะคะคือพูดรอบที่100แล้วและพิมพ์อยู่นั่นแหละหลายครั้งกูไม่อ่านคอมเมนต์เหรอพิมพ์อยู่นั่นแหละ พิมพ์อยู่นั่นพิมพ์แบบพิมพ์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 อยู่นั่นแหละคือเป็นอะไรอ่ะ ขยันพิมพ์ชื่ออื่นบล็อกแม่งเลย บอกรอบที่แบบ88รอบแล้วอ่ะบอกว่าอย่าไปพิมพ์ชื่ออื่นอย่าไปพิมพ์ชื่ออื่น อย่าไปพิมพ์ชื่ออื่น กำลังเล่าละครคุณธรรมอยู่เว้ย ก็พูดอยู่คุณสรุตคุณสรุตมึงจะมาชื่ออื่นอีก มึงอยาก ได้หมายสันเหรอหรือว่ายังไง กูไม่รับผิดชอบด้วยนะบอกต่อเลย โมโหศูนย์ ถูกไหม โมโหศูนย์ได้สู แม่สุภาพ คือแบบ เราก็บอกแล้วไงแบบว่าอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์ทุกรอบเลยอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์ได้ไหม